เด็กหญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่และน้องๆ อีกสามคนในบ้านไม้ฟากเล็กๆ หลังหนึ่งในหมู่บ้านชนบท ครอบครัวของเธอมีฐานะค่อนข้างยากจนหลังจากที่พ่อจากไปแม่ต้องทำงานหนักเพียงลำพัง เพื่อหาเงินเลี้ยงลูกๆ ทุกคนเธอจึงต้องคอยช่วยเหลืองานแม่เท่าที่เธอจะทำได้ เด็กหญิงคนนี้ชื่อเด็กหญิงมนฤดีวาทินกุลชื่อเล่นน้องบอลลูน ปัจจุบันเธอเปรียบเหมือนพี่สาวคนโตของบ้านทำให้เธอต้องรับผิดชอบหลายอย่างแม้จะเป็นเพียงเด็กป.4 แต่เธอกลับต้องทำงานบ้านแทบทุกอย่างเพื่อช่วยแม่ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าหุงข้าวหรือดูแลน้องๆทั้งสามคน ในขณะที่แม่ออกไปทำงานวันไหนที่แม่กลับบ้านค่ำเธอต้องเป็นคนทำกับข้าวให้น้องๆและคอยปลอบเมื่อน้องร้องไห้ เช้าวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยทุกวันที่น้องบอลลูนสวัสดีแม่พร้อมกับน้องๆก่อนจะไปโรงเรียน แต่เช้านี้พิเศษกว่าทุกวันนอกจากน้องบอลลูนต้องดูแลน้องๆระหว่างเดินทางออกจากบ้านแล้ว น้องบอลลูนยังต้องแบกฟักทองที่แม่เตรียมไว้ให้ไปให้ครูที่โรงเรียนเนื่องจากบางวันอาหารกลางวันที่โรงเรียนเหลือน้องบอลลูนก็จะห่อกลับไปให้แม่ที่บ้านเพื่อไปเป็นอาหารเย็นกับแม่และน้องๆ
มนฤดีลูก อันนี้คืออะไรลูก
ฟักทองค่ะ
ฟักทองลูกเอาไปไหนคะ
เอาไปให้โรงเรียน
มนฤดีทำไมเอามาให้อ่ะลูกทำไมเอามาให้โรงเรียนคะ
บางครั้งน้องเอากับข้าวที่เหลือเอาไปที่บ้าน
อ๋อ บางครั้งที่เวลากับข้าวโรงเรียนเหลือ ลูกเอาไปกลับบ้าน ลูกก็เลยเอาฟักทองมาให้โรงเรียนเหรอลูก
ค่ะ
อ๋อ หนูเป็นคนดีมากเลยค่ะ
แม้ว่าจะมีภาระมากมายแต่น้องบอลลูนก็ไม่เคยละเลยการเรียน เธอมาโรงเรียนทุกวันแม้ว่ารองเท้านักเรียนและเสื้อผ้านักเรียนของเธอจะเก่าแต่เธอก็ภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียน เพราะเธอเชื่อว่าการศึกษาจะช่วยให้เธอมีอนาคตที่ดีขึ้น ทุกๆวันหลังเลิกเรียนน้องบอลลูนจะรีบกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าหุงข้าวทำงานบ้าน ไม่ว่าจะกวาดบ้าน ถูบ้านล้างจาน อาบน้ำให้น้องเมื่อเธอทำทุกอย่างเรียบร้อย เธอก็จะเล่นกับน้องๆเพื่อรอแม่ที่กลับมาจากการรับจ้างคนในหมู่บ้านเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวสารที่ทานในแต่ละวันเมื่อแม่กลับมาถึงน้องบอลลูนจะตักข้าวให้ทุกคนและนั่งทานข้าวกับแม่และน้องๆอย่างอร็ดอร่อยโดยมื้อเย็นวันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันจากโรงเรียนคือแกงเขียวหวานและไข่ต้ม
ลูกมีความยากลำบากอะไรบ้างลูกในการเรียน
แม่หนูทำงานคนเดียว หนูมีพี่น้องเยอะ
หนูมีพี่น้องเยอะใช่ไหมลูกดีลูกแล้วเวลาไปโรงเรียนเนี่ยลูกได้ตังไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ได้ตามไปโรงเรียนค่ะ ถ้าหนูจบป.6 หนูไม่แน่ใจว่าแม่จะมีเงินส่งหนูเรียนต่อไหมคะ
เพราะว่าแม่หนูทำงานคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เงินก็ไม่พอใช้ แล้วลูกก็เลยไม่รู้ว่าลูกจะได้เรียนต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความฝันของลูกจบมาลูกอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นคุณครูเพราะอะไรคะ
อยากกลับมาสอนที่บ้านค่ะ
อยากกลับมาสอนให้ความรู้เด็กๆที่บ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมนฤดีหนูอยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่ใจดีที่จะมอบทุนให้กับหนูบ้างคะ
ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนให้หนูสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดี และหนูจะทำตามความฝันของหนูให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ